บัดนี้สิไปบ้านพ่อกายบ่
แม่นบ่ซั่นน่ะ
แม่นละบ้านพ่อใหญ่กายบ่
บาดแม่นวลมันแม่นวล
บ่ เอาหยังเอาหยัง
เกือบ
คนนี้เกิบ
เอาไปแซ่บสองกินไปนะ
ไม่หยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดเด้อกดเด้อ
โอ้ยฝนตก มันก็ซุ่มเย็นไปหมดละพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ ต้นไม้ต้นไหลถือฝนนะครับ
เห็นบ่
ไป นั่นลม
ไอ้สีที่ผม อ่า
โอ้สร้างดาวตัวนี้
ฮะ
สร้างดาวคือกันนี่ <laughs> เอา
อ่า
ไปครับไป สิไปหยังก็ว่า
เดี๋ยวบักเสียคืน ทางนี่ทางประเทศไว้นี่
เฮ็ดไว้หยัง
ทางมันคนละระดับ เขาเอิ้นทางต่างระดับ
เอานี่ทางยกระดับ
เรือทางยกระดับ
อ๋ออันนี้คือทางเจ้าส่วนตัวบ่นี่ บ่แม่น
หลายๆคนส่วนมากนั่นละ
ผู้ใดมากก็ต้องขึ้นยางทั้งนี้
แม่นเพราะว่าบ่ยางหันเด้ขี่ผม
อ๋อ
แม่เอาอันนั้นไม่ไปดูได้แม่ ไอ้อีหยังก่อนล่ะ ต้องไปชม
นี่แหละครับ ทางเขาบ้านลูกแพรครับ อุดมสมบูรณ์ครับ
ด้วยหญ้า
ด้วยหญ้าแล้วก็ กบเขียดปูปลาหน้าน้ำ
เอา
ฮะ
ดีเขา
ลีเกาครับ
ทางปีกลัวแล้วนี่ล่ะ
โอ้
ยัง แต่ถ้าสิพิจารณา โอ้เป็นปีผมแม่ ขอบักเขียคืนนะ โอ้ยครับครับครับพอดี
โอ้ย พอดีเลย <laughs> โอ้บักฮุงกำลังสิเป็นหน่วยตัวนี้
งานครับ
เนี่ย ผลผักอีตูไทยแท้เนี่ยก้านสีออกสี
โอ้ แม่น
สีม่วง
ไอ้ตู้ไทยโอ้ยแมว เอ้า สวัสดีครับแม่ป้า ครับครับครับ
เขาทางใดยางเขาทางบ้านมันบ่
เจ้าเสียวยืนข่อยใส่ละเนี่ย
พี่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 
ยืนใสยืนใสเฮายืนนี่บ่
พี่ พี่พี่ทั้งปูนทั้งพี่
โอ้เห็นในโทรทัศน์บ่
เพิ่นมาเพิ่นมาแต่ยูทูบว่าท่าน
ไม่หมดนี้ไม่หมดนี้
ไม่หมดเลย
คืนบ่แม่นี่
อันนี้ขึ้นก็มีพลอยก็มีนี่บักเขียขม
โอเคโอเค ครับครับครับไปเด้อแม่
เอา
ไปเฮ็ดแนวกิน
ตัวเป็น
ครับเฮ็ดแนวกินตัวเป็น
โตเป็น เอ้ยไปกับหัวนี่เห็นว่าเพิ่น
พยากายนี่ล่ะ
ถ่ายกล้องให้อยู่นี่
เออทาอยู่
ทายอยู่แม่ทาย
อันนั้น พ่อกายเด้
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
พ่อใหญ่กายจะมาออกกล้องด้วย
เออ
ลูกเอากล้องมาถ่ายให้เนี่ย
เอาพ่อใหญ่ไก่
มาเอาใจ
มาว่าดิว่าเรียนเจ้าดิ
เอาเขาอย่างนี้นั่นพ่อกายพ่อกายน่ะ
สวัสดีครับพ่อไก่
กาย พ่อกาย
ไม่ว่าได้ว่าเรียนเจ้าดิ
บ่เลี้ยว
โอ้
บ่ได้เว้าเล่น
ผู้ใดสิเว้าเล่นไอ้ลูก
อันนี้บักแข้งขม
บอกเคยเว่ากันนะเห็นเพื่อนผมได้เว่าหยอกกันมานะ
พ่อกายแล้วปลูกเอาไว้เจ้าคือตากฝนแท้พ่ออันนี้แม่นวล
โอ้นี่พ่อไก่ลีครับ
อันนี้แม่หยังนั่น
แม่กาย
แม่กาย
แม่ปากกายอันนี้
แม่ปากกายเนี่ยพ่อกาย
พ่อกายแม่กายแม่นวลอ๋อ
แม่นวล
เมียพ่อกาย
เมียพ่อกาย
ครับอ๋อครับครับ
อันนั้นแม่ป้าไง
ครับอ๋อ
เออ
แม่ป้าเบิ่งอยู่
โอ
อันนั้นไม่หมดนี้ไม่หมดนี้
้ ไม่หมดนี่ครับ
ลูกแค่แม่ป้าเห็นเพิ่นจ้างไปบ้าน
ไปพอไปเจ้าเขาห้อมแม่คอยเข้าบ้านก่อน
ไปไปไป
มันเสียจากผลได้
มา
ไปยังกินนี่
บ่สบายแม่ แม่ครับ
ไปเฮ็ดยังกิน
อันนั้นเดี๋ยวคอยอันนั้นขัวชื่อโป้มแล้วเขาเสียไม่กิน
อู้เจ้ามาแต่ใส่นกกี่ปุ่ม
อย่างที่โป้มใส่หน่อไม้ส้ม
เอาบ่ลูกโดดน้ำมันนี่เอาลูกโดดน้ำมัน
บ่ทันว่าดอกแม่เดี๋ยวลูกสิมาเก็บเอาดอก
เอาคืนแม่
เออบ่ขึ้นที่แรกขึ้นอยู่เอานี่ อันนี้แล้วปูปลาแข้งโคม
นี่บักเขือคืนครับก็บักแข้งขม
เหลือคืนเครื่อง
เคยกินไปหน่วยหนึ่งไปบ่รอดโอ้ยเจ้าไปผิดทางไรแพ้เอ้ย
มานี่มานี่มานี่
ไป ถ้าได้มาเรามันหาปองขึ้นยากนี่นี่มีหินอยู่นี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 ่
อยู่นี่เลยบ่
แม่มีหินนี่
มา โอเค พออยู่กันกิน แลกกันกิน
ได้
เออแลกกันกินได้พ่อกายแม่ พ่อกายแม่เกิด
แม่กาย
แม่กายแล้วก็แม่นวล แม่นวล
แม่นวล
มาเฮ็ดแนวกินเท่าบ้านเนี่ย เริ่มสีหิวเขาแล้ว ซอยบักเขียคืนใส่เด้อน่ะ บักเขียบ่คืนจะใส่
อืม
ซอยบักเขียคืนใส่เป็นจังแซ่บ ฝนเขียนแน่แล้วล่ะ
เอาถือ สิปิดประตู
ครับครับครับบ่ปิดบ่ได้เด้อ
หมาจรจัดลาย เบิ้งเบิ้ง ห่มไว้ก่อนทีนี้
อ้าวมาเอาสารมาปู วัดโทษโทษโทษ
อ๋อ
แกงขี้ปูม แกงขี้ปูมใส่นมผสม โอ้ยขอขึ้นหิวขอแห้งเลยว่ะ
โอ้มันหลายเลยหาเฮ็ดทะแล้วอยู่
เออ พูดเออ กฐินถวายกฐินเด้
ไม่ยังอ่ะ อ๋อ
กันถวายกฐินจริงๆ
แกหอมครับ
บ่ทันแล้วก็เอามือ
บ้านหลังนั้นครับไปเอามาบังหันเนี่ยเพิ่นอยู่หัน
มันไม่นวลพ่อกาย
มันไม่นวล พ่อกายแม่กาย ครับ
พ่อกายไม่นวล
แกง เด็ดแล้วเอาไปแกงหมูเด็ดก็สิเด็ดไปนำแน่
หอมหัวแดงตัวนี้
ฮะ
ผู้บ่าวยังซุ่มตัวนี้
ผู้บ่าวยังซุ่มล่างก่อน เดี๋ยวใส่หอมได้หลายมันแซ่บ หอมกับบ้านเฮาหอมมาจากบ้านเฮา
ผู้บ่าวย่างซุ่ม เนี่ย
ตุ้มตอมพยอมเมืองสวง ที่มาอ้อยเอิญแล้วเดินพวง เจ็ดแบบนี้
<laughs>
บ่ต้องไปตีบ่ต้องไปตีไปทันเนี้ย
เนี่ยครับย่ำอยู่บ้านกันจังซี่แหละครับ
บ้านๆเลย
บ้านๆเลยครับ
บ้านๆ ครอบครัวนี่มักเฮ็ดแนวกิน ผู้ใดอยากกินแบบ บ้านๆมาก
อันนี้คือขั้นตอนเริ่มการสิเฮ็ดได้ครับนี่เฮ็ดแล้วคือขั้นตอนทีละอย่าง
แต่ว่าต้องล้างก่อนเด้อ
เตรียม
โทษเด้อโทษเด้อ
เครื่องปลูกเครื่องปรุงไว้นะครับ
โทษโทษโทษบ่ล้างบ่ได้ เสียละ
ครับ แม่เผยกระเด็ดกี่ปมใกล้แล้วเหรออีแม่
แล้วสิดอก เตรียมให้มีอีก
ว่าเที่ยง ว่าเที่ยงเราอยู่ดอกที่
มีแต่ตับก็มี
เอางุ้มมาตั้งเตียงนะ
ผู้เฒ่าก็สั้นธรรมดา
หิวเข่าเนาะ
เอา
เอาหยังอ่ะ
18 ปีเลยนะ กินเปียกเบิด
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนี่ อีปม มือสั่นเหรออีแม่หิวเข่า <laughs> แต่กินแกงอีปม
มันสั่น เอ้ยมันก็สั่นก็เอามันเนี่ยมันเฒ่า เป็นจังซี่ล่ะเฒ่ามาแล้วเฒ่าแห้งหาว
มาหยังอ่ะ มะเขือเลีย
เออมาเขียเลียกับบักกอกสุก
เอาไว้จะตำบักหุง
อันนี้ใส่ ดอง
ใส่เกลือเหลือ
อันนี้คือการปรุงอาหารนี่คือ มื้อนี้ลูกแพรอุไรพรเป็นเชฟนะครับ เชฟอีสานนะครับ เป็นเชฟอีสาน นะครับ เพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับว่า
บ่แม่นเชฟกระทะเหล็ก
บ่แม่นว่าสิร้องแต่เพลงเป็นอย่างเดียวนะครับ
แล้วก็บ่เป็นเสียแซงเด้อ
ครับบ่แม่นเสแสร้งอันนี้ตัวเป็นๆครับเฮ็ดเป็นๆเฮ็ดกินซุมื้อครับ นะครับเพิ่นเฮ็ดกินซุมื้อ เพิ่นเฮ็ดกินซุมื้อ
นี่เด้เกลืออยู่ถุงนี่ก็
ใส่เกลือ
เกลืออยู่ไส
อยู่ถุงว่ามันว่างมัน
ใส่
คนออกจากแกนแหม
นี่นี่มันยังบ่แม่น
ใช่ปะ เดี๋ยวเด้อครับน้ำหาเกลือ ประมาณ3 ชั่วโมง
เอายุ่งออกจากนี่บ่
เกลือเด้อเกลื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 อ
เกลือที่ผง อยู่ใส่อะไรคุณยายเกลือ
สิเป็นบ่มีเกลือ
ยัง อันนี้ว่าพี่ครัวก็จะตามสมบ่
ก็อย่างนี้ผมเกลือไม่ใช่สุดจัก
เห็นบ่เกลือ
เกียร์บ่เห็นบ้านนี้ขาดเกียร์ว่ะเอาเกียร์ที่ผมเจ้าคนลงมาว่างหั่นน่ะ แค่เดียว
โอเคนั่น
เอาว่ามาหาอะไรเดี๋ยวลูกจัดการเองอาบน้ำให้ร้านกันครับบัดนี้
นี่ได้เกียร์
จ้า
เอานั่นนะบ่ นั่นหอม
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ็ดหยังกินบาทที่นี่ตำบักหุ่งเฮิม
ตำบักหุ่งเพิ่มครับ
ถ้ากันเป็นไต่เกียด โอ้ไต่กิบบ่ม
ตาบ่เบิ่งมันนี่ก็ได้ เจ้าว่าเขียดที่ไส
เออ
เอาจักแล้วเห็นว่ากันเป็นเอียงว่าเด็ดขาปับปับ
เด็ด
บุกบุก
หมก ถ้าบ่บอกนี่ก็บ่ได้หัว
ไปก็ได้อยู่
เออได้อยู่ได้จ้ะ โอ้บ่เมื่อหัน
ยังก็
ที่ขี่แม่งหัน
อีป้อมหวี
ว่าเป็นที่กุ้มจี
ยังมา
ฮะ
เอานี่บ่เอานี่บ่แก่แต่ว่าเอาเตาแก๊ส
บ่เอาไปหา
เด็ดปีกกิ๊บป้อมกันเด็ด คือใส่เอาเบิดคาแกมันสิมันหรือ
เอาขี้มันออกไปกินเอาขี้
โอ้ยเด็ดขากิ๊บป้อมก็จะแต่มือสั่นเลยแม่ล่ะเนาะ
ไปสั้นสูง
ค่อยๆค่อยๆอย่าฟ้าวหลาย
สั้นสูงจากคนสั้นสูงจึ๊บ มาหายืนเบิ่งนี่นะบ่มาเฮ็ดซอยมาหาซอย
ตาม
เอาเราหาเหตุเลยเนาะ
หาเลี้ยงสิ
อืบ
อันนี้ไม่ยังนี่
หาล่างเนาะ
น้องไม่สมครับ
โอ้หน่อไม้สมอีหลีตัวนี้
น้องไม่สมมาจากไสไม่สมบึงการบ่ดิ
มาจากบึงกาฬ
น้องไม่สมลุง
โทษกินของขามภาคและตัวนี้
นี่หน่อไม้สมอีหลีครับ
ลุงมาจากบึงการ
เออ
ลุงกับป่ามาจากบึงการนะ
โอ้นี่ นั่นหม้อหนึงเลยตัวนั้น
หน่อไม้ดองแกงยังก็แกงขี้โฟม
ใส่หน่อไม้สม
ใส่หน่อไม้ส้ม
ครับ
กับแกงขี้กลุ่มใส่หน่อไม้ดอง
เอาหน่อไม้สมกับหน่อไม้ดองคนละอย่างบ่
คนละอย่างก็ภาษาไทยเลยขี้กลุ่ม
อ๋อ
ขี้กลุ่มกับแกงขี้โปมนี่ใส่หน่อไม้ส้ม
เป็นไง
กับแกงขี้กลมใส่หน่อไม้ดอง วันนี้ได้กินสองอย่าง
อย่างเดียวก็เจ้าบ่มี
ภาษาไทยเพิ่นกี่กุมบ่
แม่น
ป้าดข่อยใหญ่เท่านี้ข่อยยัง <laughs> โอ้โหภาษาไทยยังเอิ้นจีโปมเนาะ
เอาน้ำมาใส่นี่แน่ ล้างอีก มันหอมก่อน
อืม ตัดออกเด้ออาจารย์
มาตัดดอกบ่ต้องตัด
โอ้ยเฮีย
ยัง
เสียดาย
วิตามินวิตามิน
เสียดาย
เราล้างมาไม่
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวมันถึกน้ำร้อนมันก็สุกเองดอกตายหมดเชื้อโรค เอามือแหม
มือห้องแน่
มือห้องตัว
ก็ไปเอามีด
มันสิสมโพด
ผมปวด
นะครับ
ซีหมูเด้อหน่อไม้ อันหน่อไม้มันสูงโพดเท่ากระล่างอีก
เอาน้ำมาล้าง
เดี๋ยวจีล่างอีกก้อนสนะ บ่ล้างบ่ได้ดอก
ล้างเศร้าไปกะละซ้ำ
ล้าง
นางญี่ปุ่นบ่ที่นี่
แม่นครับ
เอาน้ำอีกใส่อีกแล้วมันเนาะ
ได้อยู่ เอาตัวนั้นมาจาก
พอละ
โอเค
ไม่แต่ปนเนาะ
แม่น
คนมือรุ่นหาฟังไม่รวดจากตัว คนไปมาตอนระยองผมจะมาคน
ล้างญี่ปุ่นครับนี่ล้างเอาน้ำยินน้ำออกที่นี่ ก็สั่นกับเศร้าใส่แนวอื่นไว้ เศร้าใส่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นี่เลย ให้มันเสร็จแล้วนะเจ้าเฝ้า เจ้าเฝ้าเอาสีเลยก็ได้
มันคือเห็ดอะไร
เออ
นี่แหละนี่แบบสูตรอีสานบ้านเฮา ง่ายๆ ถึงน้ำร้อนตายหมด
เนี่ย จัดการเอง
ตามที่นี่เอา
อ่า
ไปตามไปเฮา
พูดไปเฮ็ดหยัง
สูตรเดี๋ยวนี้นะ
เอ้ยเอาหนังหมุน
อย่าไปเดี๋ยวสิไปเอาน้ำใส่จังหวะก่อน
ไปนุ่งโซ่ไปนุ่งโซ่
วันนี้ครัว บักพริก เพิ่นสิตำบักหุ่งก็ได้บ่นี่ ต้นบักนาวนี่ตัดทิ่มแล้วบ่
ได้ครับ
ต้นบักนาวนี่จังซี่
แม่นมันตายครับมันจะสิมีต้นเสริมอยู่ต้น โอ้ยแก๊สเบิดโอ้ย
เหมือดบ่ ตกใจเหมือด
ผู้หิวก็หิว
คือ แก๊สมาเหมือดอีกดิ
แก๊สก็มาเบิดอี
ตั้งหม้อเที่ยงๆเนี้ย
ก
จะตั้งหม้อบ่ายตั้งเที่ยงเออนะ
เอา
นี่นะครับเริ่มสิแกงญี่ปุ่นบ่ครับเนี่ย
เอาล่างออกแล้วกัน
ตั้งหม้อเที่ยงมันบ่แซ่บตัว
ครับ
ต้องตั้งเอียงน้อยหนึ่งมันจังแซ่บ นั่นนี่
สีปุ๋ย
พี่เฮ็ดหยัง
ญี่ปุ่นตัวงาม
นะ
งามญี่ปุ่นงาม
แก้วแก้วแก้ว
แก้วครับอันนี้แก้วบ่
แก้ว
ว่าแม่นโจกบ่
เฮ้ยแก้วเท่าพี่
ถ้าทางลาวนี่อันนี้บ่เอิ้นแก้วเด้
จอก
จอกถ้าเบียร์นี่ขวดเขาเอิ้นขวดเอามาแก้วนึงสินะ แม่นบ่แม่นบ่
เนี่ย
ซื้อข่อยกินบ่ข่อยถามบัดนี้
นั่น
มันช่องยูทูบเบอร์
ไม่ยัง อ๋อยูทูบเบอร์บ่อ๋ออันนี้ซ่องบ่ได้
โอ้เนี่ยน้ำแข็งน้ำแข็งเออโอเคโอเคเอาผมว่าตรงท้าย
น้ำแข็ง ออกมาแล้วครับพี่น้อง ก็รอจะให้มันสุกตัวที่นี่ สุกแล้วปรุงมันว่าแม่
จ้า มันก็กินตัว
เดี๋ยวจะบักฮุ่งตัวสิตำบักฮุ่งที่นี่ จักน้อยผลละให้สุกผลละจังค่อยสิตำ เอารอถ้าเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้อง รอเบิ่งคลิปต่อไปครับ